เกี่ยวกับทักษะนะคะทักษะของคนที่เกิดในแต่ละวัน ตอนนี้เป็นเคสของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะซึ่งบริวารเนี่ยจะตกดาวพฤหัสนะคะ ตามด้วยอายุเดชสีมูละอุสาหะมนตรีกาลกินี คนวันพฤหัสนะคะเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่รักความถูกต้องเปรียบเสมือนเป็นพระนะคะเป็นคนมีคนมี คนนับหน้าถือตานะคะการดำเนินชีวิตของเขาจะดำเนินชีวิตแบบราหูหมายความว่าไงเขาเป็นคนดำเนินชีวิตแบบใจป๋าใจปั้มนะคะจะทำอะไรเนี่ยต้องกล้าที่จะทำกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะตัดสินใจนะคะส่วนการ การที่เขาเป็นดาวศุกร์ก็คือบริวารอายุเดชนะคะอำนาจวาสนาของเขาเป็นเรื่องของดาวศุกร์เขารู้สึกว่าถ้าเขามีอำนาจเขาก็จะมีเงินนะคะถ้าเขามีอำนาจเขาจะมีเงินมีเงินแล้วจะทำให้เขามีความสุขนี่คือความหมายของคำว่าเดชสีของเขาคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์คือความมีหน้ามีตาในสังคมมีอาชีพมีคนนับหน้าถือตานะคะถ้ามีตำแหน่งได้จะดีมากนะคะฉะนั้นคนวันพฤหัสจึงต้องการที่จะ ขึ้นตำแหน่งให้ได้เร็วที่สุดถึงจะเป็นลูกน้องเป็นระดับสตาฟเมื่อไหร่เขาต้องพยายามถีบตัวเองขึ้นมาให้ได้ในระดับตำแหน่งหัวหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนมูละคือความมั่นคงของเขาความมั่นคงของเขาจะได้มาเนี่ยเขาต้องใช้ความอดทนความพยายามความละเอียดละออความรอบคอบแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะคอยช่วยเหลือคนอื่นให้แพ้คนอื่นจึงจะได้ความมั่นคงของเขาส่วนดาวอังคารคืออุตสาหะนะคะอุตสาหะคือความขยันขันแข็ง คนวันพฤหัสคิดว่าการที่จะได้อะไรมาแต่ละครั้งมันไม่ได้มาง่ายๆมันไม่สามารถเสกอะไรได้มาง่ายๆจะต้องทำเท่านั้นแล้วก็ลงมือทำเท่านั้นจึงจะได้มานะคะส่วนมนตรีคือผู้ใหญ่คือคือคนที่คอยดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุนจะต้องเป็นดาวพุธดาวพุธคือคนที่เป็นพ่อค้าก็ได้นะคะเป็นนักพูดนักเจรจาก็ได้เป็นคนที่วาทะดีมีศิลปะหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกระบบบัญชีนะคะคนทำงานบัญชีก็เป็นดาวพุธฉะนั้นคนวันพฤหัสชอบที่จะให้ผู้ใหญ่นะคะที่พูดเก่งๆสื่อสารเก่งๆนะคะมาเป็นคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนเขาหรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะว่าดาวพุธก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์เป็นวิทยากรเหมือนครูนะคะส่วนกาลกินีคือสิ่งที่ควรระวังมากที่สุดนะคะคนวันพฤหัสจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคนะคะโรคที่มันสะสมนะคะไม่ได้เป็นแค่เป็นมันจะมีเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันสะสมค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนเกิดสำแดงฤทธิ์ออกมาหรือหมายความว่าบางครั้งเนี่ยการที่เขาอดทนอดกลั้นมากเกินไปนะคะดาวเสาร์คือความโทษทุกข์ความอดทนอดกลั้นมากเกินไปมันเกิดความกัดกร่อนในจิตใจนะคะก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายภายในเสียเนี่ยนี่คือความหมายของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ